ทำผิดพรบจราจรไม่อยากถูกออกหมายจับแต่ก็ไม่มีเงินเสียค่าปรับทำยังไงดี เป็นที่ฮือฮานะฮะหลังจากบชน.หรือกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีการออกประกาศว่าจะมีการบังคับใช้กฎหมายสำหรับกรณีว่าประชาชนโดนใบสั่งจากกล้องความเร็วกล้องวงจรปิดกล้องตรวจสอบการฝ่าฝืนสัญญาณตามถนนต่างๆถ้ากรณีหลงกระทำผิดและได้รับใบสั่งเมื่อตำรวจมีใบสั่งมาที่บ้านแล้วหลังจากนั้นก็จะมีหนังสือเตือนและมีหมายเรียกตามมาหากฝ่าฝืนหมายเรียกสองครั้งจะโดนหมายจับซึ่งเวลาโดนหมายจับนะฮะตำรวจเขาก็ชี้แจงว่าจะมีการเสียประวัติมีการคีย์ลงในระบบคอมหรือระบบคามของตำรวจนี่แหละไปเจอที่ไหนจับที่นั่นออกต่างประเทศไม่ได้เสียประวัติต่างๆนานาหลายคนอกสั่นขวัญแขวนนะฮะว่าเฮ้ยต้องทำยังไงหลายคนผมเชื่อว่าเคยโดนใบสั่งไม่เคยไปจ่ายหรือลืมไปจ่ายพลาดแต่บังเอิญตอนนี้น่ะเงินไม่มีจะกินแล้วน้ำมันก็แพงข้าวก็แพงเงินจะส่งลูกยิ่งจะเปิดเทอมเนี่ยไม่มีเงินกันบอกเฮ้ยทำยังไงดีไม่อยากโดนหมายจับไม่อยากเสียประวัติไม่อยากถูกจับกุมต้องทำยังไงในเรื่องนี้นะฮะในการที่ว่าเมื่อเราหลงกระทำความผิดแล้วเราไม่มีเงินจะเสียค่าปรับในขณะเดียวกันเราก็ไม่อยากถูกหมายจับด้วยในกรณีการออกหมายจับนะครับเบื้องต้นพนักงานสอบสวนนะเขาจะมีใบสั่งมาที่บ้านนะจากกล้องวงจรปิดกล้องความเร็วอะไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นเขาจะมีหนังสือตามมาเขาเรียกว่าหนังสือแจ้งให้ชำระค่าปรับภายหลังจากแจ้งชำระค่าปรับแล้วเราไม่จ่ายเขาก็จะมีหมายเรียกเจ้าพนักงานเรียกผู้ต้องหาครั้งที่หนึ่งมานะแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่อยากถูกหมายจับนะครับเราก็ต้องว่าหนึ่งกรณีว่า โดนใบสั่งมาที่บ้านนะฮะมีหนังสือเตือนมาแล้วและมีหมายเรียกตัวผู้ต้องหาครั้งที่หนึ่งจากพนักงานสอบสวนมาเราก็เข้าไปชิงมอบตัวชิงมอบตัวเลย โดยการเข้าไปมอบตัวนะฮะเราก็ให้การรับสารภาพซึ่งไม่ต้องประกันตัวเพราะว่าความผิดโทษต่ำกว่าสามปีกรณีไปพบตามหมายเรียกไม่ต้องประกันตัวหลังจากนั้นให้เราให้การรับสารภาพ เมื่อรับสารภาพปั๊บพนักงานสอบสวนก็จะส่งสำนวนไปที่อัยการเพื่อฟ้องด้วยวาจา ในหนึ่งวันนะฮะภายในหนึ่งวันจะสามารถส่งเรื่องขึ้นสู่ศาลได้เมื่อไปถึงศาลนะฮะเราก็ให้การรับสารภาพซึ่งคำตัดสินของศาลอาจจะลดโทษให้อาจจะปรับเหลือห้าร้อยนะฮะจากพันหนึ่งรับลดกึ่งหรืออาจจะว่า กำหนดกำหนดการลงโทษไปก็ได้รอการกำหนดโทษคือไม่มีโทษศาลท่านมีอำนาจโทษก็คือเกิดจากไม่ได้ร้ายแรงนะฮะไม่ใช่ความผิดร้ายแรงไม่ใช่ความชั่วร้ายอะไรท่านอาจจะรอกำหนดโทษก็ได้หรือกรณีว่าท่านตัดสินลงโทษปรับแต่เราไม่มีเงินเสียค่าปรับทำยังไงท่านให้เราลงมาด้านล่างนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้วเขียนคำร้องขอบำเพ็ญตนแทนค่าปรับศาลเมื่อได้รับคำร้องก็จะให้เราไปบำเพ็ญตนนะฮะไปกวาดลานวัดอ่าหรือไปขุดลอกน้ำไปช่วย บำเพ็ญตนต่างๆนะฮะโดยปกติศาลจะให้วันละห้าร้อยเมื่อครบกำหนดแล้วนะฮะเราก็จะพ้น เห็นไหมถ้าแค่นี้เราก็ไม่โดนหมายจับแถมไม่เสียค่าปรับไม่มีประวัติด่างพร้อยทั้งสิ้น